สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นเนี่ยเราต้องแจกบัตรการ์ดก่อนเลย บัตรการ์ดนี้นะคะ เราจะแจกให้นักเรียนทุกคนได้เช็คชื่อกันนะคะ แล้วก็นำไปตอบใน Padlet นั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่านักเรียนเช็คชื่อใน Padlet กันยังไงบ้างไปดูบรรยากาศกันเลย เรามาดูสมาชิกในกลุ่มกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มที่1นะคะ วันนี้จะมาสอบสอนในรายวิชาศตวรรษที่ 21 สมาชิกมีดังนี้นะคะ 1. รหัส 027 2. รหัส 006 3. รหัส 013 4. รหัส 030 5. รหัส 007 6. รหัส 008 7. รหัส 033 8. รหัส 029 9. รหัส 025 10 รหัส 014 และพวกดิฉันก็พร้อมที่จะทำการสอนแล้วค่ะ แล้วก็ขอแทนตัวเองเป็นคุณครูแล้วก็น้องๆเป็นนักเรียนได้ไหมคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เรามาดูกิจกรรมกันค่ะ
เราจะระลึกชาติ ถัดไป ศาสนาไทยพุทธให้ยกมือไหว้ อิสลามให้สงบนิ่งค่ะ เราถัดไปกษัตริย์เราจะคำนับ ผู้ชายจะคำนับ ผู้หญิงจะถอดสายบัวค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมวัดสมาธิใจนิ่งกายพร้อมนั่นเป็นคุณนะคะ จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนั่งหายใจเข้าหายใจออกลึกๆช้าๆใจผ่อนคลายนะคะ แล้วให้นักเรียนทุกคนเนี่ยระลึกถึงชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และหลังจากที่ได้นั่งสมาธิแล้วเราจะมาบริหารสมาธิด้วยการเคลื่อนไหวร่างกายนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะทุกคนเห็นไหมคะว่าเมื่อกี้มีคนผิดดังนั้นนะคะ เราก็ต้องทำโทษค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมอะไรไปดูกันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่วัดสติของแต่ละคนและการทำงานเป็นทีมค่ะ ถัดไปเราเป็นกิจกรรมอะไรไปดูกัน กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสามัคคีคืออะไร engagement นั่นเองค่ะ โดยที่ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอความสามัคคีและตอบความรู้สึกในแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ ว่ารู้สึกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้ collaboration and teamwork นะคะ เราไปเรียนรู้แนวคิดของทักษะ 5C กันค่ะ
Communication คุณไหม communication แปลว่าอะไรเอ่ย การสื่อสารถูกต้อง แล้วมีคำไหนสมมติว่าเราสื่อสารไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ชัดเจนแบบเนี้ยการสื่อสารของเราจะเป็นการสื่อสารที่ดีไหมคะ ไม่ดี ไม่ดีเราต้องสื่อสารได้ถูกต้องเหมาะสมมีทักษะการพูดเขียนการสื่อสารของเราเนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียว แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการสื่อสารไหมเอ่ย รับฟังความคิดเห็นถูกต้อง
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ 5C กันแล้วนะคะ เราก็จะไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ 5C กันค่ะ ซึ่งกิจกรรมแรกก็คือ
หลบหลีกเลี่ยงอุปสรรคเก่งมาก โอเคเราจะมา
ที่ให้นักเรียนทุกคนนับ 1 2 เพื่อแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมนี้นั่นเองค่ะทุกคน แต่ละคนนะคะให้ไปยืนตามเลขของตัวเองค่ะ โดยกติกานะคะจะให้2คนในกลุ่มเป็นคนตาบอดและอีก2คนเป็นคนบอกทางให้กับคนตาบอด แล้วอย่าทำให้แก้วที่อยู่ข้างล่างนะคะพลิก คว่ำนะคะ ทีมไหนที่คว่ำเยอะที่สุดทีมนั้นแพ้นั่นเองค่ะ ซึ่งเราไปดูบรรยากาศในการทำกิจกรรมนี้กันเลยค่ะ หลังทำกิจกรรมเสร็จให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปตอบความรู้สึกในการเล่นกิจกรรมนี้นะคะ บางคนตอบสนุกมาก ได้รู้จักวางแผนและได้แกล้งเพื่อนด้วยค่ะ และกิจกรรมที่2เป็นกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะให้นักเรียนได้นึกอดีตอย่าลืมที่มาที่เราเคยผ่านมานะคะ โดยกติกานะคะจะให้ทุกคนโยนขวดน้ำแล้วโยนไปให้อีกคนหนึ่งแล้วอย่าลืมที่มาของขวดน้ำนะคะ อย่าทำให้ขวดน้ำตก เมื่อไรที่ขวดน้ำตกนะคะ แพ้ทันทีเลยค่ะ กิจกรรมที่3นะคะคือกิจกรรม
มหากาไล่เรียงจุดจุดจุด
กิจกรรมนี้นะคะจะให้ตัวแทนแต่ละกลุ่มนะคะออกมาหยิบการ์ดนั่นเองค่ะ ซึ่งในการ์ดนะคะจะมีตัวอักษรนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ กลับไปในกลุ่มแล้วก็เรียงตัวอักษรให้เป็นคำค่ะ ซึ่งกลุ่มไหนที่ได้คำเยอะที่สุดก็จะเป็นกลุ่มที่ชนะไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูบรรยากาศในการทำกิจกรรมในครั้งนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมถัดไปนะคะเป็นกิจกรรม
เอ
กิจกรรมรับรักลูกโป่งนะคะ เป็นกิจกรรมการทำงานเป็นทีมเวิร์กนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะให้ทุกคนนะคะต่อลูกโป่งโดยจะต่อทีละคน โดยที่ไม่ใช้มือนะคะในการจับลูกโป่งจะใช้แค่ลำตัวเท่านั้นนะคะ แล้วต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าสมาชิกในกลุ่มนะคะ หมดนั่นเองค่ะ เราได้ผู้ชนะแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ย โอ้โห ใช้พลังงานไปเยอะมากนะคะ แต่ละคนล้มไปเลยทีเดียวนะคะ งั้นหลังจากนั้นนะคะ จะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยแสดงความรู้สึกใน Padlet กันเลยค่ะ กิจกรรมถัดไปนั่นก็คือกิจกรรม
ไฟบนฟ้า
ซึ่งกติกาในกิจกรรมนี้นะคะ จะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูคลิปวิดีโอเพลงนะคะ แล้วสังเกตคำที่เป็นคำวิทยาศาสตร์ แล้ววาดรูปลงไปในกระดาษ แล้วหลังจากนั้นนะคะ จะให้ตัวแทนนะคะออกมานำเสนอว่าเราเนี่ยได้คำอะไรบ้างในเพลงนี้นะคะ เรื่องเราจะเปิดเพลง2รอบนั่นเองค่ะ
คำที่สองดาวคำที่สามดวงอาทิตย์ ตา แล้วก็ทะเล จักรวาล รถไฟฟ้า
ได้ฟังเพลงนะคะ ก็จะแยกออกมาเป็นอันนี้ก็คือจักรวาล ปลา ตา ทะเล ดาว
โอ้โห แต่ละกลุ่มนะคะบอกเลยว่าได้คำเยอะมากๆนะคะ นักเรียนทุกคนห้องนี้ก็คือเก่งมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นผลงานที่นักเรียนได้ทำกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูวิดีโอสุดท้ายแล้วจริงๆ แล้วเราก็จะกลับกันแล้ว
มีนกกระจาบฝูงใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันหลายพันตัว กาลนั้น พญานกกระจาบ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นกกระจาบพาล คือพระเทวทัต ข้อคิดจากชาดก ที่ใดไม่มีความสามัคคี ความวิบัติจะไปสู่ที่นั่นในไม่ช้า
และให้นักเรียนนะคะไปตอบความรู้สึกใน Padlet เช่นเดิมค่ะ หลังจากที่ดูคลิปกันเสร็จแล้วนะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะไปแสดงความคิดเห็นใน Padlet ได้เลยค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็พูดถึงเรื่องความสามัคคีเป็นที่สำคัญนั่นเองค่ะ และสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะคะ จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ ได้เช็คเอาท์ในแบบที่ไม่ธรรมดานั่นเองค่ะ ไปดูบรรยากาศของแต่ละกลุ่มกันเลยค่ะ